อว.จับมือมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเปิดงานมหกรรมสินค้าดี U2T for BCG ครั้งที่2 @ สมุทรสาครหนุนสินค้าชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เปิดงานอย่างเป็นทางการสุดยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับงานมหกรรมสินค้าดี U2T for BCG ครั้งที่2 @ สมุทรสาครค่ะและการทดสอบตลาดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ค่ะโดยเครือข่ายองค์ความรู้ค่ะงานนี้ค่ะเป็นความร่วมมือกันค่ะระหว่างอว.ค่ะและมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะและศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัยภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากดร.ดนุตันเทิดทิศเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะเป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลินดาเกณฑ์มาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้ค่ะโดยภายในงานค่ะมีการแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าค่ะที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของชุมชนที่นำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์มากกว่า 40 ร้านค้าค่ะนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการสาธิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรค่ะเมนูอาหารพื้นถิ่นการจัดงานในครั้งนี้ค่ะจะเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าค่ะขยายโอกาสและเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการรวมถึงยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
กิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะนำสินค้าของ ประชาชนในชุมชนและท้องถิ่นที่เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนายกระดับ มูลค่านะคะขึ้นมาแล้วก็เอามาแสดงสินค้าเพื่อที่จะเป็นการขยายช่องทางในการหารายได้ให้กับเขาเพิ่มมากขึ้นค่ะจากเดิมที่เราได้ลงไปช่วยเขาพัฒนา สินค้าต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ โดยส่วนใหญ่ประชาชนเขาก็จะมีการขายในช่องทางออนไลน์บ้างหรือว่าขายตรงบ้างหรือว่าขาย ในรูปแบบต่างๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยนะคะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการเปิดช่องทางการขยายสินค้าให้ขายสินค้าให้กับพวกเขาด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของโครงการ U2T for BCG นะคะซึ่งเราทำหลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายกิจกรรมแต่หลักๆเลยเนี่ยในส่วนของมหาวิทยาลัยเองเนี่ย งานหลักๆของ U2T เราก็คือนำองค์ความรู้ คืออาจารย์แล้วก็นักศึกษาเนี่ยค่ะนำงานองค์ความรู้วิจัยแล้วก็นวัตกรรมเนี่ยลงไปช่วยเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนะคะ แต่ว่าการ ทำโครงการในเรื่องของการออกบูธหรือว่าออกนิทรรศการอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราเป็นทำให้มันครบวงจรทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะเพื่อที่ว่า ชาวบ้านจะได้มีช่องทางในการขยายตลาดมากยิ่งขึ้นค่ะ ในการ คำนวณรายได้ที่จะเกิดจากการนำสินค้ามาขายงวดนี้ค่ะเราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าน่าจะมีการกระจายรายได้ ไม่น้อยกว่า10%จากเดิมที่เขาเคยได้เป็นรายได้ของเขาอยู่แล้วอะค่ะก็คาดว่าจะมีผู้ที่สนใจนะคะเข้ามาชมแล้วก็ซื้อสินค้า ทุกวันในวันที่ 24 25 26 นะคะซึ่งน่าจะมากกว่าปกติที่เขาเคยขายได้ในแต่ละวันอยู่แล้วค่ะอีก 6 เดือนถัดจากนี้ไปเนี่ยเราก็น่าจะขยายพื้นที่ในการจัดโครงการนี้ไปอีกก็คาดว่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการนำงานองค์ความรู้วิจัยและนวัตกรรมของเราลงไปต่อยอดให้กับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆของชุมชนและท้องถิ่นเนี่ยก็น่าจะมีสินค้าเพิ่มมากขึ้นแล้วทุกครั้งของการทำโครงการเสร็จสิ้นเนี่ยค่ะเราก็จะมีการทำกิจกรรมในลักษณะอย่างนี้ค่ะอย่างน้อย 2-3 ครั้งค่ะต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆแขนงนะคะที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ ถึง ความสำเร็จของโครงการ U2T for BCG นะคะซึ่งเป็นโครงการที่ มุ่งเป้าไปที่การยกระดับรายได้ให้กับประชาชนในชุมชนท้องถิ่นหลังโควิดนะคะก็อยากจะให้ ผู้ที่เห็นหรือผู้ที่เข้ามา มีส่วนร่วมในครั้งนี้ค่ะช่วยบอกกันต่อๆไปค่ะว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าทั้งหลายที่ชาวบ้านได้นำมาแสดงในครั้งนี้ค่ะหรือว่านอกจากจะเป็นการ แสดงให้เห็นถึงการนำองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยลงไปสู่ประชาชนแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการช่วยยกระดับ รายได้ให้กับประชาชนในชุมชนท้องถิ่นอย่างแท้จริงนะคะ สิ่งที่เรานำมาขยายหรือว่าสิ่งที่เรานำมาแสดงนิทรรศการในวันนี้ค่ะ เป็นภูมิปัญญาของทั้งชาวบ้านร่วมมือกันกับมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นการอุดหนุนสินค้าของชาวบ้านที่นำมาจัดนิทรรศการในครั้งนี้ถือว่าจะเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านได้มี อาชีพนะคะมีการสร้างงานเป็นการอุดหนุน ภูมิปัญญาของคนไทยด้วยกันเองค่ะ